เบามาก
ถ้าพี่ชอบคลิปผมอะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปถ้าไม่มีกำลังใจจากพวกพี่ก็คงไม่มีคลิปดีๆให้พวกพี่ได้ชมต่อไป อย่าลืมนะเว้ย กดดิรออะไรกดดิ
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับนนท์ยิ้มหวานเหมือนเดิมวันนี้เราอยู่กับร้าน ที เอส Big Bike วันนี้จะพามาชมก่อนจะไปรีวิวรถร้านเราเนี่ยมีทั้งขายรถมีทั้ง car wash เอาไว้ล้างรถ ฝนจะตกแบบนี้เนี่ยฝนจะตกแบบนี้ ใครที่อยู่ใกล้ๆร่มเกล้ามีนบุรีเข้ามาใช้บริการที่ร้านเราได้ service ล้างรถเราครบวงจร นะเป็นไงโซนล้างรถนี่ก็รถเตรียมเกมเกมล้างนะ เกมล้างนะแล้วจะเอามาขายต่อไปโอ้ให้ดูค่าหน้าค่าตาก่อน
ดูหน่อยไหมไปดูหน่อยไหม ไปดูหน่อยไหมเข้าไปดูดิ
อ้าวเข้ามาดูกันหน่อย ล้างสะอาดทุกระดับประทับใจ นายช่างใหญ่ต้องมาล้างเองยังไง ทุกซอกทุกมุมเดี๋ยวคันนี้ก็จะเห็นอีกไม่กี่คลิปข้างหน้า
เออ
จะบอกว่ารถสวยมากบอกไว้แค่นี้ก่อนไปรีวิวรถกันดีกว่า
เออ แป๊บนึงแป๊บนึง มีคนถามหา
เออมีคนตามหาทุกคลิปเลย
เออไหนไหนไหน
ที่
ยักคิ้วหน่อยบอกเดี๋ยวมานะที่รัก
เออ เออ อ่ะรีวิวรถกัน ฝนจะตกแล้ว วันนี้ไอมี yellow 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 ทั้งสองเลย เออ Honda Ducati Ducati Scrambler แปดร้อย อ่า Ducati Scrambler แปดร้อย CB หกร้อยห้าสิบ F ปีสิบสาม เออ มาเอา ซี บี ก่อนเลยดีกว่า ซี บี ก่อน ซี บี คันนี้นะสีสวยมากสีสดเป็นสีเหลืองที่สีสดที่สุดที่เคยมีมา อ่า ก้านเบรก ก้านคลัตช์แต่งแล้วเออ สีเสื้อสีเครื่องใสๆสวยๆ กันล้มแต่งมีแล้วปลายท่อแต่งทรง Two Brother slip-on คอท่อ full ไทเทเนียมเอ้ยไม่ใช่ เป็นเดินคอ full เออต้องบอกแบบนี้ว่าเดินคอ full มาปลายเป็นทรง Two Brother ดอกยางเนี่ยใช้ได้ยาวๆ กันลื่นข้างถังกันลื่นบนถังกันรอย ฝาน้ำมันมีหมดแล้วไปดูที่เรือนไมล์กันต้องรีวิวเร็วๆ เดี๋ยวฝนตก หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยโล อืม โอ้โห โอ้โห เสียงแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมครับ เบิ้ลแหวกอากาศเบิ้ลแพรเบิ้ลแพรเบิ้ลแพร อ่ะ ราคาคันนี้เปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพันบาท เอาผมจะมาแล้ว คันต่อไปเร็ว Ducati Scrambler ปี สิบห้าจุดสิบหก ปี สิบห้าจุดสิบหก นะได้ยินไม่ผิดสีเหลือง ของแต่งเริ่มจากด้านหน้าเลยชิวหน้าแต่งมีแล้วเออการ์ดไฟหน้าแต่งมีแล้วเออ สปอตไลท์ crash bar แต่งมีแล้ว ท่อเทอร์มิโนนี้นี่เทอร์มิโนนี้แท้นะไม่ได้โม้นะ ฝาถังน้ำมันแต่ง มีแล้ว และเบาะสีน้ำเงินดูซิ่ง ดูซิ่งนะยางดอกเต็มๆยางดอกเหลือๆบางคนหลังเนี่ยบางคนหลังเนี่ยเป็นคาร์บอน pure นะ มาดูได้เลย ดูเรือนไมล์คันนี้กัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย โล โอ้เสียง เบามาก โอ้ เรียกว่าสีเนี่ยสวยรอบคันเลยนะคุณดู Scrambler เนี่ยคำว่า Scrambler เนี่ยข้างถังเนี่ยอย่างที่เฮียเคยบอกว่า มันคือ limited มันคือ limited ไม่มีที่ไหนมีร้านเราที่เดียว Ducati Scrambler คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สนใจโทร เบอร์ ศูนย์หกสอง แปดสามห้า สองเจ็ดสี่สอง